มาเป็นพวกเราชาว Thai Angler โดยการกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆกันนะครับ
วันนี้เราจะมาลองกับ
ของประหลาด <laughs> วันนี้เอา Black Thundros มาลองพละกำลัง Fishing-world อุ้ยไม่กลับ เฮ้ยเร็วไปเร็วไปเร็วเอาเอาน้ำมาเอาน้ำมา นี่นะ
ว่า
เราทำ Black Thundros ไป
ใช่
เนี่ยคันที่อยู่ข้างหน้า คำถามเข้ามา
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เออมีคำถามว่าสู้ปลาใหญ่ไหวไหมเอาไปงัดโน่นงัดนี่ไหวไหม เอาไงดีอะ
ที่ต้องมาลองก็เดี๋ยวพามาลองของใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ไม่เคยดู Black Thundros จะงง Black Thundros คืออะไร
คัน นี่เลยของราพาล่า
คันเบ็ดจากราพาล่า
อืม
นะแล้วเราก็ทำไปตอนหนึ่งตอนนั้นเราเน้นว่ามันเป็นคันเพื่อกระพงบุฟเฟ่
ใช่
แล้วเราก็ไปตกปลา ปลาเก๋านะ
ปลาเก๋า
ที่ วี ไอ พี
อ่าปลาเก๋าปลากระพงอืม
ปลาเก๋าปลาหมอปลากระพงก็มี
ใช่
ก็ ที่ใช้ใช้มาเอาความรู้สึกนะก่อน
ก็คือนั้นบอกคือหนึ่งอ่ามันตีทำระยะได้
เออ
ใช่ไหมเบาตีทำระยะได้
อันนี้เห็นด้วย
อืม
เบาเนี่ยนะ คุยให้ท่านผู้ชมฟัง ทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น bait casting หรือ spinning
อืม
รวมน้ำหนักทั้งคันทั้งไกด์ทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่รวมรอกนะ ไม่มีอันไหนเกินร้อยกรัม
ไม่ถึงขีด
ไม่ถึงขีด
โอ้โห
spinning นี่เก้าสิบสองกรัม
อืม
bait casting นี่เขาแปดสิบเจ็ดกรัม
อ๋อเบสเบากว่าด้วยเบสเบา
bait เบากว่าเอามันยาวไม่เท่ากัน
เบสเบากว่าอืม
อันนี้ว่าไม่ได้มันยาวไม่เท่ากันแล้วความหลากหลายของมัน คือมันใช้เหยื่อได้กว้าง
อืม
เพราะว่าวันนั้นเราก็ทดลองให้ดูแล้วว่ามันใช้เหยื่อ
ใช่ใช่เพราะเขาเบียบบอกเลยนะเดือนนี้
อ่ามันได้ทั้งหนอนหัวจิกได้ทั้งกระดีได้ทั้งเหยื่อปลั๊ก
อ่า อืม
นะแต่ว่าเขาบอกว่านี่เลยกระทั่งยันนี่เลยเป็นจิกตัวเล็กๆยังได้เลย
อ๋อใช่แล้วเขาบอกว่าวันนั้นเอานะเน้นเน้น
เออ
จบเกมเร็วเกมจบไว
เกมจบไว
เนี่ยครับบุฟเฟ่นะ
แรงดีดคัน power lift ดี
อืมแต่วันนี้เราจะมาลองกับ
ของประหลาด <laughs> ผมจะเอามาตกสวาย <laughs> ใช่เปล่าวะ
ไม่ ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ นะก็วันนี้เอามาที่ บ่อตกปลา
อืม
เรียกบ่อไม่ถูกว่ะ
มันเป็นทะเลสาบ
ทะเลสาบตกปลา Fishing-world
พันสี่ร้อยไร่
พันสี่ร้อยไร่
วันนี้เราจะมาลองกับ Freshwater จี ที นี่นี่
จะหาเจอเปล่าวะ
แต่ต้องลองดูต้องลองดู
นี่
ตกไม่ง่ายแต่ตกไม่ยากอืม
ทุก ทุกทีเนี่ยนะ ผมเนี่ยใช้สาย ศูนย์จุดสี่
อืม
นะแต่วันนี้ต้องขยับเป็น ศูนย์จุดแปด <laughs> ไม่มั่นใจ ศูนย์จุดสี่เอาไม่กลับ
โอ้ย สบายที่นี่มีที่เหลือเยอะวิ่งหมดได้สบายเลย
ไม่มีเรือนะ ไม่มีเรือนะ
เอาเดี๋ยวเราสู้กันบนฝั่งเราสู้กันบนฝั่ง
โอ้โห
เราสู้กันบนฝั่งเดี๋ยวนี้ลองดูวันนี้ลองดู
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เอา Black Thundros มาลองพละกำลังแต่ก่อนอื่นทั้งหมด
ใช่
Black Thundros ราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ อย่าถามอีกนะ สามพันสองร้อยห้าสิบ
เบาเบา
เบาเบา
ไม่เคยโหลดสายใหญ่ขนาดนี้กับรอกสายนี้มาก่อนเลย
สำหรับการตามหาเปคูในนี้นะครับเวลาเราเห็นฝูงเนี่ย ตีเหยื่อแล้วเนี่ยปล่อยเลือกเหยื่อที่เป็นแบบ low sink หรือเป็น bobbing ปล่อยให้เหยื่อมันก็จมลงไป เปคูมันจะอยู่ประมาณสัก สามถึงห้าเมตรลงไป มันก็ปล่อยเหยื่อลงไปจนถึงระดับนึงแล้วก็ขยับเหยื่อ กรอหยุดกอหยุดเดี๋ยวก็เจอถ้าอยู่ใกล้ฝูงกันในแนวเดี๋ยวมันก็เข้ามาโฉบจังหวะแรงต้นนี่มันจะจะวิ่งแรงมาก ช่วงต้น speed ต้นนี่จะแรงมากเลย แล้วก็เวลาสู้ไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่มขวางน้ำ ลักษณะเหมือนปลาทะเลนะ ขวางน้ำ ต้องออกแรงกันหน่อยครับถึงจะได้ตัว ตกไม่ง่ายนะแล้วก็ไม่ยากเกิน ถ้าเห็นฝูงแล้วตีเข้าถึงฝูงนี่ จะเข้ากัดเหยื่อแน่ๆแต่ก็ช่วงกลับช่วงต้นนี่แหละสำคัญ นี้ก็สำคัญทุกช่วงนะเพราะมันสู้ตลอดเวลา มันสู้ไม่หยุดอ่ะ มันสู้ตลอด เหยื่อก็จะเหยื่อไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากเพราะว่า ปากมันเล็กครับ ปากมันไม่ใหญ่ จับนิดนึง
อุ้ยไม่กลับ สายเยอะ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  มันรู้ตัวมันรู้ตัว เอาละ Black Thundros Black Thundros อยากรู้ใช่ไหมว่า Black Thundros หรือเปล่า
ที่ก็หมดหลอดแล้วครับ ที่ตั้งกว้างใหญ่ ไม่หยุดด้วย ไม่น่าจะมีอะไรให้ไปติดนะ
มีแต่เชือกกับเสาตรงนั้นไม่มี
ติดว่ะนะ ติดเชือก กดให้เบ็ด
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่
ไม่ออก
มันขึ้นมาหลอกล่อลุงน่าดู
โอ้โห มันขวางน้ำอ่ะ แล้วมันไม่ยอมขึ้น โอ้โห นี่ อย่าทำแบบผมนะ เอาลอกเอาคันมาพังชัดๆ มันมีตอเก่า ตอหรือเชือกก็ไม่รู้ เหนียวเหนียว เนี่ย อย่างนี้มันยังไม่หักเลย แล้วถามว่ากลัวหักไหม หักก็เคลมครับ มันมีมูลค่าในตัวมันอยู่ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จ่ายอีก หกสิบ ได้คันใหม่แล้ว โอ้โห มันวนรอบตอเลยนี่หว่า ปลามันวนรอบ ใช้สายเกินคันมากแล้วนะครับ ศูนย์จุดแปด เนี่ย ทีนี้อยู่ที่ปลาแล้ว ปลามันยอมออกหรือเปล่า แต่ปลามันวนรอบตอนนี้ยังวิ่งอยู่เลยนะ นี่ปล่อยไปก็วิ่งอยู่แล้วเนี่ย ฝั่งนี้เป้ไปนู่นเลย
มาแล้ว เบคูกับ black thundros ลุง ลุงยังไม่ได้นำไปก่อนแล้วลุง ลุงลุง ปล่อยปล่อย ไปแล้วไปแล้ว เจอให้ งัดได้นะ แล้วดอกับเปคู ลุงอะลุงออกมายัง
สุดท้ายขาดลีดครับ ถูกับเชือกจนขาด วิ่งชนเชือกอะ โอเคว่ากันใหม่แต่ก็เห็นนะปิดเบรกแน่นๆคันมันก็ไม่หัก หักก็เคม แล้วไม่ชอบตกปลาใหญ่
นี่ ดูดู นี่เลยสปิดลิง
เหยียด เหยียด
ผิด
นี่
ผิดรูปขนาดนี้
ไม่เคยตั้งเบรกขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ยแต่แต่มันไม่หักเว้ยนะ
นะ
มันไม่หักเว้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวคันเบ็ดอะไรมันก็หักนะ แต่แบบเนี่ยคือ over ไปตั้งเท่าไหร่ละสายก็ over แล้วถูกป่ะ
นะอืม
ใช่ไหมมันให้มาแค่สายสิบสี่ปอนด์เองนี่ พี อี ศูนย์จุดแปด นี่เกือบเกือบยี่สิบปอนด์นะ
อืม
พี อี ศูนย์จุดแปด ต้องมีสิบหกปอนด์
ใช่ใช่ สิบหกปอนด์อยู่เลย
ปิดเบรกหมดเอามือกด spool ไม่หักอ่ะ
แปลกไม่ได้ปลา
แต่เหนื่อย <laughs> เหนื่อย
อายุอายุเยอะดิ
เหนื่อยจริง
นี่นี่นี่เบ็ดนี่ดัดคืนมาเนี่ยเนี่ยสภาพเละ
โอ้หน้าด้านจริง
โอ้โหแล้วนี่เมื่อกี้นะตกเอง
ชงเอง
ช้อนเอง <laughs> เอง อืม
มันไปถูเชือกขาดอ่ะ
อืม
เพิ่งรู้ว่ามันมีเชือกด้วย
ว่าก็พวกเชือกขึงแพแหละ
เออ
ไอ้ลองใหม่ดูนี่ดูเขาเล่นทยับเลยเห็นไหมนี่เนี่ย นี่นะเจ็ดเซนเจ็ดเซน
เออ
นี่ทรงนี้เซตซิงทำเอง
อย่าเรียกทำเองทำอย่าเรียกทำเองเอาใหม่ดิทำขายทำขาย
นี่ไง นี่ <laughs> ทำขายทำขาย
เออวันนี้ไม่ต้องปิดแล้วทำขาย
ทำขายทำขาย
ตกปลาในหมายแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ save ปลาให้กับ ผู้ประกอบการหน่อย บีบเงี้ยง บีบให้เงี้ยงเนี่ยมันจมลงไป ตอนปลดก็ปลดง่ายหรือปลาหลุด มันก็มีโอกาสไปหลุดจากเงี้ยงได้ง่ายกว่า นะครับ เนี่ยทำแค่เนี้ย save ปลาเขาได้เยอะแยะเลยหมด จริงๆตกปลาบ่อทั่วไปผมก็บีบเงี้ยงแหละ นะครับเราไม่ได้มีเจตนาจะ ต้องเอาตัวกลับบ้าน นะ ปลดเบ็ดง่ายครับปลดเบ็ดง่ายไว้ดีกว่า สอง
ไม่แหละ
ปวดแขนเลยเด้
แน่นอน
<laughs> มาที่นี่ต้องทำใจเรื่องปวดแขน ปวดแน่แน่ ดีใจมากเลยว่ะสายมีน้อย ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ยกระสูบเฮ้ยเร็วถ่ายไว้เร็วถ่ายไว้เร็วเอาเอาน้ำมาเอาน้ำมาเอ้ยเอาเอาสวิงมากระสูบ
บอก
โอ้ยตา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 ยลุงบิ๊กกับกระสูบของมันถูกกันเสียนี่กระไรเฮ้ย ตายแล้วลุงบิ๊กกับกระสูบ โอ้โหตกที่ไหนก็ต้องโดน
เดี๋ยวนี่กระสูบกรุงเทพนะ นี่กระสูบกรุงเทพนะ
เฮ้ย มีได้ไง
โอ้ยเขามีตั้งนานแล้ว
เออว่ะ
เขามีมาตั้งนานแล้ว
แต่เราก็คุยเรื่องนี้มานานแล้ว
อืมเขามีเขามี
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยตายแล้วลุงบิ๊กกับกระสูบตกที่ไหนก็ต้องเจอโอ้โหสุดยอด
อ่ะไทยรู้ไทยรู้ อืม
โอ้นะนี่แม่งน่าไปอยู่เทป
อ่ะ
โอ้โหแล้วติดนิดเดียว
บีบเงี้ยไงเมื่อกี้หลุดมาแล้ว อ่ะ
นี่
อืมตามดวก
Black Thundros อยู่ไหนแบรนด์
อืม
Black Thundros กับกระสูบขนมเลย ขนมเลย
หน่อยสิ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับกับคัน
เราอืม
Black Thundros สองคนเป็นยังไงบ้าง
โอเคนะเบาอย่างที่บอกใช้ได้เลยแล้วก็เล่น over spec ตรงใจ
ปะทะปลาใหญ่ได้
เออใช้สิพระได้เลยงัดได้
นะครับก็ สนนราคา ไม่ต้องถามนะ สามพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
หักเคลมได้หักทุกกรณีนะครับจ่ายเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากของสามพันสองร้อยห้าสิบนะครับคุณจ่ายไปคุณได้คันใหม่ทุกกรณีนะครับ
ราคาอืม อืม ใช้กันใหม่ได้ ซากเก่าต้องคืนไหม
ซากเก่าคืน
อ่า
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเลาะไกด์ให้เรา
ไม่ไม่ใช่
ไกด์ Fast Light นะไกด์ของฟูจิรุ่น
เฮ้ย
Fast Light นะ
เบาเบา
เออ
เบา
เบามาก
อัดปลาใหญ่ได้งัดได้
เออเบามากเบามาก
เออ ลองหาดู
แค่นี้แหละ
ชนะ
อ่าจากแบบทดสอบ
อืม
ถามว่าเอาปลาอยู่ไหม แหมพูดไม่เต็มคำ แต่คันหักไหมไม่หักอันนี้คุณได้เห็นละ
นะฮะ อาจจะ
เบรกก็ปิดหมด งัดก็หมด action สายก็ over spec
อืม
วันนี้ตัวเหยื่อทุกคนเราสองคน over หมด
โอเวอร์หมดเล่นแบบ over ให้ดูเลยไง
วันนี้ตั้งใจ over หักเป็นหัก
แบบโอเวอร์โอเวอร์ให้ดูเลย อืม
หักกลัวอะไรมีเคลม
อันนี้ผมไม่ได้ผิดคิวนะผมตั้งใจตกไอ้ครู <laughs> สิบกว่าที่ขึ้นมาก็เป็นสิบบวก อ่ะได้เลย
สงสารสงสารแต่ตากล้อง
อืม
ยืนดูผมอัดอยู่โอ้ยปลากินทางนู้นต้องวิ่งไปแล้ว วันนี้ต้อง
ตา
ยอมคารวะโอ้โหสู้หกสู้หก แต่เที่ยวหน้า battle ผมไม่ยอมคุณนะ
ไง ไอ้ battle นี้เราพิสูจน์กันว่า สายเอ็นใช้ตีเหยื่อปลอมได้
แต่ผมเป็นคนไม่ชอบตกปลาใหญ่วันนี้ไม่เป็นไรยอม
อืม โอ้ยรอบหน้าเข้าทางเดี๋ยไม่เน้นปลาใหญ่เอ้ยไม่ได้ช่วงท้ายมีน้ำหนักช่วงท้ายมีน้ำหนักช่วงท้ายมีน้ำหนัก
ฮ่าไอ อ่ะคอยติดตามกันแล้วกันอ้าวสำหรับวันนี้
งั้นได้ครับ
Black Thundros เราสองคนนะครับ เครื่องบินมานะครับ